อิเตปิโส ภะคะวา ยามราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายา ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกายักขพันตาปัตปุริโต เวสาโปสาโพธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายา
ปุตตกาโม ละเพปุตตัง ธนกาโม ละเพทนัง อัตถิกาเย กายะ ยายะ เทวานัง ปิยตัง สุตตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ พิธีอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ ยักษ์วัดศรี ประดิษฐานไว้ ณ วัดศรีพรเพ็ญมาตยาราม หมู่ที่สิบ ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พระครูปลัดโพธิวรวัฒน์ ถาวร ถาวโร ปทสาม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง พระอารามหลวง นำพุทธศาสนิกชน ชาวอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และพี่น้องชาวตำบลแม่กาสา จัดพิธี อัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ ยักษ์วัดศรี ประดิษฐานไว้ ณ วัดศรีพรเพ็ญมาตยาราม เพื่อเสริมมงคล เปลี่ยนสถานการณ์ร้ายๆ ให้กลายเป็นดี ท้าวเวสสุวรรณ หรือภาษาพราหมณ์เรียกว่าท้าวกุเวร ทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าท้าวไพศพ มีประวัติตามความเชื่อที่ว่าเป็นเจ้าแห่งอสูร หรือพูดผีปีศาจผู้ทรงอิทธิฤทธิ์และมีอานุภาพมาก เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลประจำทิศทั้งสี่ และผู้คอยคุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ทั่วปฐพี จึงถือได้ว่าเป็นเทพที่คอยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขจัดสิ่งชั่วร้าย รวมถึงให้โชคลาภและความมั่งคั่ง ร่ำรวย ผู้ที่ไปกราบไหว้ขอพร ก็จะทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่รักษาศีลห้า หลักปฏิบัติสำคัญของชาวพุทธ วัดศรีพรเพ็ญมาตยาราม บ้านใหม่ริมเมย หมู่ที่สิบ ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ก่อสร้างขึ้น เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยพระครูปลัดโพธิวรวัฒน์ ถาวร ถาวโร ปทสาม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง พระอารามหลวง เป็นประธานดำเนินการจัดสร้าง โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระเทพศาสนาภิบาล เจ้าคณะภาคสิบสี่ เจ้าอาวาสวัดไร่ขิง พระอารามหลวง เป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ โดยมี ด็อกเตอร์พรเพ็ญ เดชวิไลศรี กรรมการผู้จัดการ บริษัทค้าน้ำมันประมงไทย สองพันสาม เป็นประธานพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ ในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที พิธีอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ ยักษ์วัดศรี จากด่านพรมแดนแม่สอด สะพานมิตรภาพไทยเมียนมา แห่งที่หนึ่ง มายังวัดศรีพรเพ็ญมาตยาราม วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ประกอบพิธี ตักบาตรพระสงฆ์สามเณร จำนวน สี่สิบเก้า รูป เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที พิธีอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ ยักษ์วัดศรี ขึ้นสถิตบนแท่นอาสน์ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ เจริญชัยมงคลคาถา เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์ สืบชะตาล้านนา ฉลองอายุวัด ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายภัตตาหารเพล เป็นเสร็จพิธี การเดินทางจากตัวเมืองแม่สอด มุ่งหน้ามายังถนนสายแม่สอด แม่ระมาด ปากทางหมู่บ้านแม่กืด เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ สองกิโลเมตรก็ถึง วัดศรีพรเพ็ญมาตยาราม บ้านใหม่ริมเมย ตำบลแม่กาสา เป็นลักษณะแบบวังไทย ในสมัยรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก ด้วยลักษณะเฉพาะตัวของอาคาร ที่เน้นการประยุกต์ผสมผสานระหว่างศิลปะอ่อนช้อย แบบไทยและความหรูหราร่วมสมัย ของศิลปะตะวันตก สไตล์วังเก่าย้อนยุค แบบเรือนไทย ก่ออิฐถือปูน โดดเด่นด้วยตัวอาคาร สีเหลืองนวล เติมแต่งด้วยขอบบัวปูนสีขาว บ่งบอกถึงความเป็นไทย ด้วยสถาปัตยกรรมที่ทรงคุณค่า คงรักษาไว้ ซึ่งเอกลักษณ์อันเป็นเสน่ห์ของวังโบราณ เพื่ออนุรักษ์ไว้ เป็นแหล่งเรียนรู้ สำหรับคนรุ่นหลัง สืบต่อไป